Rapper Thailand Season ทู รับประกันว่านี่จะเป็นซีซั่นกู โย่
ไม่ต้องมาทำเป็นโชว์หวยบอกกูจะแจกตีนกลับแล้วไม่ต้องฟันว่าชูถ้วยพวกกูจะจับมึงมากินตับรับกูโหดสัตว์ยิ่งกว่ามนุษย์กินคนมึงกลับไปแดกน้องอูดไปเพื่อรู้จักการเจียมตนไม่ต้องมาทำเป็นโชว์หวยบอกกูจะแจกตีนกลับไม่ต้องฝันว่าชูถ้วยพวกกูจะจับมึงมากินตับรับกูโหดสัตว์ยิ่งกว่ามนุษย์กินคนมึงกลับไปแดกน้องอูดไปเพื่อรู้จักการเจียมตน
โย่ โย่ rhyme กู handmade ใครฟังก็รู้ว่ากูมาขนาดที่ rhyme มึงแสน fake ก็จับมึงย่างปิ้งเป็นปูนาไม่ต้องดูท่าก็รู้ว่ากูมา win แน่ขนาดที่มึงน่ะดูบ้าใครก็รู้ว่าอยู่ถ้าจะแย่ไม่ต้องกลางเป็นสัตว์ป่าเพราะมึงจะกลายเป็นสัตว์ป่วยเห็นมึงแล้วต้องซัดหน้าเพราะทุกคนรู้มึงสัตว์ห่วยออกไปจากวงการถ้ามึงอยากแรปเพราะตามกระแสใครพูดกันดีๆไม่ฟังต้องเหวี่ยงมึงลงกระแสไฟช็อตให้มึงตายจนไม่เกรมเป็นเท่าทานแรปเปอร์เฮียอะไรแค่ demo ก็เอาแต่เผางานแต่กูทุ่มเททั้งตัวใจเพราะมาเพื่อสร้างสรรค์งานอาจไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่แต่ติดใจตลอดกาล Six Man on guard is right here ขนาดที่มึงได้แต่ปูดปัดไรเมียสนุกสุขสันต์ไม่ต้องมี stand-in แสดงแทนและกูจะเป็นคนที่เจ๋งที่สุดใน Rapper Thailand
ไม่ต้องมาทำเป็นโชว์หวยเพราะกูจะแจกตีนครับแล้วไม่ต้องฝันว่าชูถ้วยเพราะกูจะจับมึงมากินตับร่างกูโหดสัตว์ยิ่งกว่ามนุษย์กินคนมึงกลับไปแดกต้องพูดไปเพื่อรู้จักการเจียมตนไม่ต้องมาทำเป็นชูถ้วยเพราะกูจะแจกตีนกลับแล้วไม่ต้องฝันว่าชูถ้วยเพราะกูจะจับมึงมากินตับร่างกูโหดสัตว์ยิ่งกว่ามนุษย์กินคนมึงกลับไปแดกต้องพูดไปเพื่อรู้จักการเจียมตน motherfucker กูเก่งอะจบไหม